ทดสอบทดสอบ มื้อนี้กีสิมาสอนภาษาอังกฤษโดยใส่ภาษาอีสานเบิดทั้งคลิปเลยจ้า สวัสดีจ้า โอ๊ยตายตายกีเองนะจ้า เอ้ยไม่ได้มันต้องเป็นภาษาอีสานเอาใหม่นะ นะคะ ก็จะมี <laughs> เดี๋ยวเอาไหมโอเวอร์แมนเอาไหม ภาษายังเฟอร์เฟอร์เฮาสิว่าว่าอหยังเกาะคอยลืม เดี๋ยวเดี๋ยว in the box คำอหยังวะ เอาไหม Hello there, this is Gee. Welcome back to Vanilla English Channel. Today I've got a challenge that I'm going to do. <laughs> มื้อนี้สิมาท้าทายเจ้าของ ให้เจ้าของนี่เว้าภาษาอีสานเบิดทั้งคลิปนะคะ ก็คือสิสอนภาษาอังกฤษนี่แหละ แต่ว่าโดยการเว้าเป็นภาษาอีสานเบิดเลยหลุดหม่องใดก็ขออภัยนะที่นี่นะจ๊ะ <laughs> อ้าวเริ่มค่ะ เรื่องที่ <laughs> เอาใหม่ ตกไทย เรื่องที่กีสิสอนมื้อนี้นะจ๊ะก็คือเรื่องของ subject pronouns and object pronouns. Subject ก็แปลว่าประธานของประโยค แล้วก็ object แปลว่ากรรมของประโยค เวลาที่เฮาเอิ่นคนนู่นนี่นั่นเนาะ เช่นแบบว่าเฮาสิเอิ่นสิ่งนี้สิ่งของหรือว่าบุคคลแบบเนี้ยเฮาก็สิเอิ่นว่าเป็นประธานของประโยคนะคะ อย่างเช่นฉันเธอข้อยเจ้า พวกเขาหมู่สู <laughs> อหยังแบบนี้เนาะ เออเฮาก็สิมีคำพวกนี้นะคะ ที่เอาไว้ขึ้นต้นประโยคแม่นบ่อ่ะที่นี่สำหรับ subject pronoun เนาะ <laughs> ขนาด subject pronoun ก็ยังต้องออกเสียงอีสานเลยเนี่ยสำหรับ subject pronouns ก็สิมีตามนี้เนาะก็คือ I you we they he she it คุณคุณบ่จ้ะเออ นั่นละเวลาที่เฮาขึ้นต้นประโยคเนาะเฮาก็สิใส่คำเหล่านี้ทั้งเบิดเลยนะคะ ที่นี่อันนี้บ่ค่อยมีปัญหาปานใดแต่ว่าคันแม่นเฮาเปลี่ยน subject pronoun ในประโยคเนี่ยกลายไปเป็น object pronoun มันก็สิยากแหน่จักหน่อยเนาะมันยากจังไดเช่นประโยคที่เฮาเว้าเป็นประธานหรือว่า subject pronoun เนาะประโยคที่หนึ่งก็คือ I love you I love you อ่าประโยคนี้เนาะบอกว่าข้อยฮักเจ้าเด้อ <laughs> โอ้ยสอนไปนำหัวไปนำคออภัยหลายๆเอ่มนั่นละข้อยฮักเจ้าเด้อคำว่า I นั่นละนะคะเป็นประธานของประโยคก็คือ subject pronoun เนาะแล้วที่นี่คำว่า you ในที่นี้เนาะก็สิเป็นคำ object pronoun เป็นกรรมของประโยคก็คือถูกกระทำนั่นเองถูกกระทำก็คือถูกฮักในที่นี้โอ้ดีแท้มีคนฮักแมนบ่อ่ะ ประโยคตัวอย่างต่อไปนะคะ You like apples. You like apples. ประโยคนี้ก็แปลว่าเจ้ามักแอปเปิลนะคะโตที่เป็นคำว่า you ในที่นี้ก็เป็น subject pronoun เนาะก็คือหมายความว่าเป็นประธานของประโยค แล้วก็โตที่เป็นกรรมในประโยคนี้ก็คือ apples นั่นเองเนาะประโยคตัวอย่างต่อไปจ้ะ We eat biscuits. We eat biscuits. ประโยคนี้ประธานของประโยคหรือว่า subject pronoun ก็คือ we ก็คือพวกเฮานั่นเองนะคะพวกเฮากิน biscuits หรือว่าคุกกี้เนาะคนไทยสิเอิ้นว่าคุกกี้นะจ๊ะหรือว่าฝรั่งอเมริกันเขาก็สิเอิ้นว่าคุกกี้นะก็คือ cookies cookies แต่ว่าคันเป็นภาษาอังกฤษเขาสิเอิ้นคุกกี้ว่า biscuits biscuits นั่นเอง เอ้าเข้าใจแล้วเนาะบัดนี้โตเป็นประธานเนาะขึ้นต้นประโยคก็คือเป็นผู้กระทำกริยาตัวนั้นเนาะที่นี่เข้ามาถึง object pronouns โตที่เป็นกรรมหรือว่าถูกกระทำนั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยคเลยเนาะ Cindy loves me. Cindy loves me. โอเคคำว่า me ในประโยคนี้เป็นกรรมของประโยค <laughs> ก็คือว่าถูกฮักอ่าแต่ว่าประโยคนี้บ่ได้ว่าว่า Cindy love I เนาะ Cindy loves I มันบ่แม่นเด้มันเป็น Cindy loves me เห็นบ่คำว่า I เปลี่ยนไปเป็น me เพราะว่าหยังเพราะว่าในที่นี้คำว่าข่อยเนาะก็เปลี่ยนเป็นถูกกระทำเออบ่แม่นประธานของประโยคแม่นบ่คันแม่นเป็นภาษาไทยภาษาอีสานเฮาแม่นบ่มันก็สิเว้าเป็นคำเดียวกัน อย่างเช่นข่อยฮักเจ้า เจ้าฮักข่อย เห็นบ่คำว่าข่อยเนี่ยมันคือกันแม่นบ่จ๊ะแต่ว่าภาษาอังกฤษบ่แม่นเพราะภาษาอังกฤษเนี่ย I love you, you love I มันบ่แม่นเด้อล่ะ มันจะต้องเป็น I love you, you love me เห็นบ่นั่นล่ะเฮามาผันนำกันเนาะจ้ะ subject ไปเป็น object นั่นเอง ตัวนี้ I กลายไปเป็น me จ้ะ ที่นี่เฮามาผันนำกันก่อนเนาะ เออ I เป็น me แล้วตัวอื่นที่เฮาเว้าถึงเด้มันกลายไปเป็นเอียงนะจ๊ะ นั่นก็คือ you เป็น you คือเก่า เออ อันนี้ง่ายอยู่ เออ you love me, I love you เห็นบ่ you คือเก่าแม่นบ่บ่ว่าสิเป็นประธานหรือว่าเป็นกรรมก็ตามนะคะอ่ะโตต่อไปก็คือโต we แม่นบ่ we ก็คือพวกเฮาแม่นบ่ที่นี่เฮาเนี่ยเป็นประธานก็คือ we แต่คันเฮาเป็นกรรมนะคะพวกเฮาเป็นกรรมถูกกระทำในประโยคเฮาสิเปลี่ยน we เป็น us นั่นเองเนาะอ่ะ they บัดนี้ they เป็นประธานเนาะกรรมเป็นหยังกรรมเป็น them. Oh yes, them โอเคบ่อ่ะต่อไป he เป็น him นะคะ she เป็น her it เป็น it it ก็คือหมายความว่าอันเก่าเนาะอันเก่าบัดนี้เฮาสิมาเบิ่งตัวอย่างประโยค <laughs> อย่าถามด้วยว่าบัดนี้แปลว่าหยัง <laughs> เอ้า
A few minutes later.
ตัวอย่างประโยคนะคะ ก็คือประโยคนี้เลยเนาะบอกว่า boss wants to talk to you boss wants to talk to you ประโยคนี้คำว่า you อ่า you เนี่ยเป็นกรรมของประโยคเด้เพราะว่ามันตามกริยาแม่นบ่ก็คือหมายความว่าเจ้านายเนี่ยอยากคุยกับเจ้าเด้อแม่นบ่ดังนั้น you ในตัวนี้เนี่ยมันบ่ผันก็จริง แต่ว่าเฮาต้องฮู้ว่ามันเฮ็ดหน้าที่แบบว่าเป็นกรรมถึกกระทำเออบ่แม่นประธาน โอเคเนาะประโยคต่อไปจ้ะ They told us they told us คำว่า us ในที่นี้ก็คือพวกเฮาเออบ่แม่นแบบ they told we we พวกเฮาเด้ we พวกเฮาบ่แม่นเฮาจะต้องเปลี่ยนเป็นกรรมเพราะว่ามันถูกกระทำพวกเขาบอกพวกเฮาอ่าแม่นบ่ they told us โอเค ต่อไปเฮาสิไปบอกว่าเฮาเนี่ยมักผู้นั้นเออเฮาไปมักผู้นั้นผู้นั้นผู้ชายผู้นั้นเฮาสิไปบอกว่า I like he บ่ได้เพราะว่า he มันเป็นประธานไง เออ กลุ่มแรกที่เฮาเว้ากันไปแล้วเนาะบัดนั้นเฮาจะต้องเปลี่ยนเป็น object ก็คือกรรมนั่นเองเฮาต้องบอกว่า I like him I like him นั่นเอง โอเคนะ ที่นี่กีก็ฝากไว้เนาะจ้ะ subject กับ object นะต่างกันย่ำใดเฮาใส่เป็นประธานเป็นผู้กระทำการกระทำนั้นเฮาก็ใส่ I you we they he she it ธรรมดาบัดนี้คันเฮาถูกกระทำเนาะในประโยคเป็นคำที่ถูกกระทำเฮาก็จะต้องผันไปเป็น object ที่เฮาเว้ามาแล้วเนาะเป็น me เป็น you เป็น us เป็น them เป็น him เป็น her เป็น it นั่นเองนะจ๊ะ ผู้ใดอยากแต่งประโยคทดสอบเบิ่งความรู้เจ้าของแต่งมาโลด สิแต่งเป็น subject object จังใดให้มันแบบสอดคล้องกันแต่งมาโลด คันแม่นผิดกีสิแก้ให้เนาะคันแม่นถูกกีสิแปะหัวใจให้ยินบอกโอเค ขอบพระคุณหลายๆ คันแม่นผู้ใดนะคะ อยากสิเฮียนกับกีเนาะอยากสิเฮียนภาษาอังกฤษแบบว่าภาษาอังกฤษให้มันคล่องแคล่วกว่านี้น่ะคือประมาณว่าเฮามีความรู้อยู่แล้วบ่ภาษาอังกฤษเฮาเฮียนมาหลายแฮงแต่เฮาหักปากบ่ออก <laughs> ก็คือเฮาเว้าบ่ได้ มันมันคิดบ่ทัน มันเว้าไปกระตึกกึกตึกกึกตึกแบบกระตุกกระตักแบบนี้นะแม้ตะกุกตะกักหรือกระตุกกระตักวะ <laughs> ค่อยค่อยเว้าคำใดกันแน่วะ เออ นั่นล่ะ คือสิเข้าใจกันอยู่เนาะ เออ กีมีคอร์สอยู่เด้อ เป็นคอร์สที่ชื่อว่า Elementary English สำหรับคอร์สนี้ชื่อก็คือว่าไขรหัสสมองเว้าอิงรั่วแบบบ่ต้องคิดปะโถอยากบ่ล่ะคันอยากก็สมัครได้เลยเพราะว่าเดือนนี้เป็นโปรโมชั่นอยู่เด้อจ้า ราคาเต็ม หกพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าราคาโปรโมชั่น สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะจ๊ะ จังไหนก็ทักมาได้เนาะคันเบิงอยู่ใน Facebook ไอ จี ก็ทักข้อความ Inbox มาเลยเด้อจ้าคัน <laughs> เดี๋ยวเด้อ Inbox คำอีหยังวะ เอาไหม Inbox มาเลยเด้อจ้ะแต่คันเบิงอยู่ YouTube ก็กด LINE Official ของกีเอง เป็นลิงก์อยู่แปะไว้ให้ทั้งล่างเด้อจ้ะกดมามันก็สิเด้งมา LINE แล้วก็กดว่าโอเคมา LINE เด้อจังซี่นะ โอเคเนาะอ่ะไปก่อนบัดนี้ ขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังกันนะจ๊ะ <laughs> ผิดพลาดประการใดขออภัยนำเด้อจ้ะ หวังว่าสิมักสิม่วนนะจ๊ะ แล้วสิพ้อกันใหม่เทื่อหน้า I will see you again next time. Bye bye. โอ้ตายข่อย <laughs>